Grayscale Cold Negative อ๋อโอ้ยน่ากลัว Night Vision Warm ครับ Warm เนี่ยแหละ ดีแหละ ไม่รู้จะได้ใช้อีกรอบด้วยด้วยหรือเปล่าเนี่ยลาจากด้วยความเข้าสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม พบกับ Viewfinder EP แปด แล้วนะครับผม เป็น อี พี ที่เราจะต้องลาจาก Workspace นี่แล้ว ลา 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 ลาจากตรงนี้ที่เคย สวยงาม เรายังคงกลับมาได้นะครับเหมือนเดิมแต่ว่าเราคงไม่กลับมาแล้วแหละ เราจะไปลุยกันที่ chapter ต่อไปเลย สถานีต่อไปครับ สถานีมีเลนครับ
Mirren's workspace awaits.
ที่ทำงานของมีเลนกำลังรออยู่
One who started all this,
เธอออกจะพิเศษหน่อยนะคนที่เริ่มทุกอย่างนี่
this,
แล้วก็มีความ
made me
สามารถ
for that and uh, she,
คนเธอเป็นคนที่สร้างผมขึ้นมาต้องขอบคุณเธอเลย แต่ถึงอย่างนั้นเธอ
well,
ก็
she really
ยังไงก็ตามเธอเธอรักที่นี่มากนะ อ้าวแมวหาย มันเริ่มมืดลงนะครับ จากด่านที่แล้ว โอ้ยคราวนี้นอกจากมืดแล้วฝนยังตกด้วยครับโอ้โหที่นี่ดูสวย แตกต่างใช่ไหมล่ะเป็นเพราะว่านางเป็นคนที่สนใจใฝ่เรียนใฝ่รู้น่ะ
was passionate about.
ก็เลยชอบสถานที่แบบนี้ เป็นสถานที่ที่สร้างขึ้นมาตามรสนิยมของแต่ละคนนะครับ ที่นี่เป็นที่ทำงานของอาร์เลน เอ้ยไม่ใช่ ของมีเลนนะครับ เราดูกล้องได้ไหม ไม่ได้แล้วตรงนี้โอเคนะเนี่ย เป็นที่ที่ชิลมาก แต่ทุกที่ต้องมีชิลนะครับ แต่ละสถานีคือต้องมีที่นั่งชิลของแต่ละคนครับ แป๊บนึงนะ ผมสงสัยอยู่ว่าสถานี สถานีแรกกับสองเนี่ยของใครนะ ที่แรกเป็นเหมือนที่สำหรับ artist ครับสำหรับวาดภาพโดยเฉพาะเป็นของอาฮารอนครับ ที่เป็นจิตรกรผู้ชายที่คุยกับคุณฉีเหลืองก่อนหน้านี้ แล้วก็ของฮิรยะ ฮิรยะเป็นเหมือนคนที่วิจัยเรื่องพฤกษศาสตร์ ผมไม่แน่ใจว่าคำนี้มันมันมันถูกหรือเปล่านะ แต่นั่นแหละเป็นคนที่วิจัยเรื่องพืชพันธุ์ที่ไม่มีอยู่บนโลกนี้แล้วครับ วิจัยใน simulation ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปใช้ในโลกจริง ต่อไปก็คือชีเหลือง ชีเหลืองคือคนที่เหมือนเป็นวิศวกร น่าจะใช่นะ เพราะว่าชีเหลืองดูใกล้เคียงกับการเป็นวิศวกรสุดแล้ว เพราะว่าที่ที่เขาทำงานเนี่ยเป็นเหมือน workspace ของ engineer เลย วิศวกรที่คอยประดิษฐ์สิ่งของต่างๆ teleporter แล้วก็อะไรต่างๆนานา แล้วก็มีเลน ถ้าเราจำไม่ผิดน่ะ เนื้อเรื่องอ่ะมันบอกว่ามีเลนอ่ะเป็นช่างภาพนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ใฝ่เรียนด้วย เมื่อกี้จากที่น้องเคสบอกมานะ ใฝ่เรียนใฝ่รู้ โอ้โห <laughs> มีน้องเคสด้วย คิดได้แค่นี้เหรอ โอ้ย เยโด แรงเอาเรื่อง การควบคุมลม ต้องการการทดลองมากกว่านี้ เพื่อให้ผลทดสอบชัดเจน ตัวทดลองหมายเลขหนึ่ง ตัวทดลองหมายเลขสี่ครับ อันนี้เหมือนผมเคยเห็นแล้วที่ที่ workspace ของอาฮารอนเลยถ้าจำไม่ผิด ไม่ใช่ไม่ใช่อาฮารอนดิ อาฮิรายะ เกี่ยวกับการควบคุมออกซิเจน ปริมาณแล้วก็คุณภาพของอากาศเพื่อให้พืชพันธุ์มันเติบโตครับ แสดงว่ามีเลนกับตัวฮิรายะเนี่ยน่าจะทำงานด้วยกันอยู่ เรียกได้ว่าโปรเจกต์เนี่ย co กันเยอะมาก แต่แต่บอกตรงว่าจากที่ผมดูๆนะ สูตรต่างๆพวกเนี้ยไม่เข้าใจสักติด กลับไปอ่านหนังสือไส้
I'm...
ผมชอบไอสิ่ง ก่อสร้างนี้นะ
It makes me
มันทำให้ผมรู้สึกสูงส่งแล้วก็ไปได้สูงยิ่งขึ้นไปอีกนะของเล่นแมว
and higher.
<laughs> ที่ทำงานของมิเลนดูชิลมากเลยผมว่าดูเป็นแบบเหมือนเป็นบ้าน modern ที่บวกกับพื้นที่ทำงานหรูๆชิลๆครับโอ้นี่เป็นทีวีตู้ครับเก่ามากมันมันดูมันดูผิดแปลกเนาะที่นี่มันดู modern อะแต่ทีวีมันเป็นจอตู้ซะงั้นอะนางอาจจะเป็นคนชอบของเก่าอีกระดับหนึ่งเลยก็ได้นะผมว่าตรงนี้ก็เป็นจอตู้ครับทีวีจอตู้แล้วก็เหมือนมีเบาะรองข้างบนไว้ผมว่าน่าจะเอาไว้ให้เคสนอนอันนี้เหมือนเป็นห้องที่เอาไว้ศึกษาเกี่ยวกับภูมิศาสตร์เหรอการควบคุมออกซิเจนแล้วก็การถ่ายเทความร้อนดิเออแล้วก็เป็นห้องดูดาวด้วยครับผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรกันแต่ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของความชอบนางมากกว่าโอ้ที่นี่ก็มีมีให้เปลี่ยนครับแต่ผมเปลี่ยนแล้วผมเปลี่ยนเป็น warm เนี่ยแหละที่เราต้องการเราไปต่อกันเลยดีกว่า โอเคกลับมาพร้อมกับกล้องครับแล้วก็บรรยากาศที่ ดีครับเย็นสบายร่มรื่นชื่นบาน สดชื่นทั้งกายและใจครับมาพร้อมกับกล้องห้าช็อตครับต้องการแบตเตอรี่สองครับดูกลับมาสู่ความคลาสสิกนะผมว่าอุ้ยเหมือนอ่าโน้ตนี้เป็นโน้ตที่มีเหมือนคนเอาแก้วกาแฟมาวางไว้นะครับมันก็เลยเปื้อนไปนิดหน่อยถ้าเกิดว่าฉันยังทำความเข้าใจไอ้กำแพงสีม่วงนั่นก่อนที่เขาจะกลับมาในครั้งหน้าไม่ได้แล้วแล้วก็ฉันคงต้องอธิบายเขาไปว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความไม่ตั้งใจของธรรมชาติเขาเรียกอะไรธรรมชาติสร้างขึ้นครับแล้วก็เหมือนเป็นคำขีดฆ่าครับเขียนว่าฉันไม่แน่ใจว่าถ้าฉันทำแบบนี้แล้วอะไรสักอย่างครับคงเขียนไม่จบมันไม่ใช่อ่าเขาเรียกมันไม่ใช่การ error หรือ bug หรือ bug ใดๆทั้งสิ้นผมคิดว่ากำแพงสีม่วงเนี่ยพบว่ามันเป็นกำแพงที่มีพฤติกรรมพฤติกรรมที่ไม่ปกติซึ่งมันก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องธรรมดาของการของผลกระทบจากการที่เราพยายามที่จะหาสมดุลของสิ่งที่ไม่มีความสมดุลเลยกำแพงสีม่วงก็เลยปรากฏออกมาเป็นเหมือนเป็นเหมือนบั๊กที่ไม่ใช่บั๊กนะครับเพราะเขาบอกว่ามันไม่ใช่บั๊กแต่มันเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นเมื่อนั่นแหละมันดูนามธรรมไปหน่อยผมก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันมันเป็นสิ่งที่จะส่งผลกระทบอยู่แล้วไม่ว่าเราจะคาดคาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่ทุกอย่างนั้นมันเกิดขึ้นที่นี่เกิดขึ้นมาอย่างไม่หวั่นไม่ไหวแล้วก็เหมือนเป็นคำขีดฆ่านะครับเหมือนตอนแรกจะเขียนว่าฉันสามารถหามันได้แต่เปล่าเป็นเหมือนขีดฆ่าเป็นฉันจะหามันแล้วก็จะแก้ไขมันไอตัวกำแพงสีม่วงเนี่ยครับแสดงว่าเดี๋ยวเราจะต้องได้เจออะไรที่มันเป็นลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้แน่เลยที่เป็นเหมือนกำแพงสีม่วงที่ไม่ใช่บั๊กฉันมอง กำแพงนั้นมาเป็นชั่วโมงแล้ว
It's quite
มันก็ออกจะสวย
beautiful the way that it imposes upon.
นะพอมา ดู
If you know where to look, you can already see that accommodate I know it's large of hearts.
เทียบกับ ท้องฟ้าพวกนี้ มันก็เข้ากัน เมื่อท้องฟ้าสีฟ้าครามถูกแทนที่ด้วยสีสีหม่นแทน
But there's something
มันทำให้หัวใจฉัน
hopeful, at the very least, not red.
มีความหวังแต่ก็เป็นความหวังสีม่วงแปลกๆไม่ใช่สีแดงอย่างน้อยมันก็ไม่ใช่สีแดงแสดงว่าดีแบตเตอรี่สองครับเกือบลืมไปแล้ว
The structure's backing up.
ของพวกนี้ถึงมันจะแปลกๆแต่ว่ามันก็มีประโยชน์ในแบบของมันครับตรงนี้มีให้ลงครับเอ้ยโทรศัพท์แต่ไม่มีใครโทรมาแล้วครับยายนั่นไม่โทรมาเลยไม่มีเสียงโทรศัพท์ด้วยซ้ำอ่ะเอ้ยเดี๋ยวมันปรากฏขึ้นเพื่อที่จะแพร่แพร่กระจายออกไปแต่ฉันก็ไม่ได้กังวลเรื่องนั้นมากเท่าไหร่ โอ้ย เอา อ๋อ ก็คือไออันนี้นะผู้ชม ไอกำแพงแปลกๆเนี่ยมันไม่สามารถถูกแทนที่ได้ด้วยภาพ ก็คือมันเป็น มันเป็นสิ่งก่อสร้างที่การแทนที่การแบบการที่เราเอาภาพไปวางเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้ แสดงว่าเราต้องหาวิธีผ่านมันไปด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งมากกว่า ซึ่งผมว่าการถ่ายพื้นเนี่ยดูจะฟังขึ้น หรือไม่ก็การ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ไอเนี่ยก็สีฟ้า แสดงว่าผมว่ามันก๊อปปี้ไม่ได้เว้ย เนี่ยมันถ่ายไม่ติดจริงด้วยผู้ชม แสดงว่าของที่เป็นสีฟ้าเนี่ยก็คือของที่ไม่สามารถถูกแทนที่ หรือว่าถูกดัดแปลงด้วยภาพถ่ายได้นะครับ โอเค ถ้าอย่างเงี้ย easy อยู่ แต่โอ้ยเฮ้ย เอา ผมขึ้นไม่ได้อะมันก็ไม่น่าจะมาโอ้โห เท่านี้แล้วก็สามารถ มันจะต้องยากขึ้นแน่เลยถ้าเกิดว่าเรามีกำแพงที่ไม่สามารถถูกแทนที่ด้วยภาพได้เนี่ย คุณคิดออกจนได้ มิเลนจะต้องดีใจมากแน่เลย โอ้โห ไอ้พวกนี้แทนที่ไม่ได้เลยนะครับผู้ชม โอ้โห ยาวอีกแล้วฉันไม่ได้เอาชนะไอการติดเชื้อที่ว่านี่ ฉันเปลี่ยนแปลงมัน เอาพยายามเปลี่ยนสิ่ง ไอสิ่งสีม่วงเนี่ย ให้มันกลายมาเป็นสิ่งที่สามารถไม่สิ จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันใช้เวลาหลายวันในการทำความเข้าใจมัน เหมือนกับตอนที่พยายามทำความเข้าใจของเล่นต่อบล็อกที่แม่เคยซื้อให้เมื่อตอนเด็ก พอทำความเข้าใจไปเรื่อยๆ ก็เหมือนว่าสมองจะระเบิดออกมา แต่ว่านั่นก็หมายความว่าคุณมาถึงเส้นชัยแล้ว ฉันพยายามบอกตัวเองอยู่เสมอว่าผู้คนจะเห็นคุณค่าของคุณก็ต่อเมื่อผลงานของคุณมันข้ามผ่านเส้นแบ่งอะไรบางอย่างได้ ข้ามผ่านความเป็นไปได้อะที่คนอื่นเขากำหนดไว้ ด้วยสิ่งสีม่วงนี่ เราจะสามารถทำแบบนั้นได้ หรือไม่ก็ทำได้มากกว่านั้นเสียด้วยซ้ำ เราสามารถแสดงให้พวกเขาเห็นได้ว่า การที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆในโลกความเป็นจริงนั้น มันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ และง่ายพอๆกับการหายใจ ด้วยการทำความเข้าใจทฤษฎีโมเมนตัมของเครื่องจักรพวกนี้ แต่พวกมันไม่ได้มีไว้เพื่อทำลายตราบใดที่พวกเราไม่ได้ต้องการแบบนั้น ด้วยสิ่งสีม่วงเหล่านี้ ฉันจะต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างแน่นอน มันก็พูดให้เชื่อยากนะ ในเมื่อเรายังไม่ได้ค้นพบอะไร ก็เลยไม่รู้ว่าเราจะสามารถใช้งานมันได้จริงหรือเปล่า นี่มันสุดยอดไปเลยนะเนี่ยระบบเนี่ยมันมีระบบการเรียนรู้
This is learning, ever-growing.
ด้วยตัวเองมันเติบโตขึ้น
It can be used to structures you build on its own energy.
มัน สร้างตัวเองสร้างสิ่งใหม่ๆ
This could...
มันเกินกว่าที่ ฉันเคยค้นคว้าไปอีกนะ
I need to show this to Hiraya urgently.
มันไปได้ไกลกว่านั้น ฉันต้องเอาสิ่งนี้ให้ฮิรยาดูโดยเร็ว
Memory is so exciting.
เป็นความทรงจำที่ ล้ำค่าเหลือเกิน มิเลนช่างตื่นเต้นกับสิ่งที่เธอค้นพบ
It's an infecting.
และเธอก็มีความทะเยอทะยานกับมัน ไอไอเดียเหรอ คือสิ่งสีม่วงที่เขาพูดถึง น่าจะใช่ครับ อันนี้คือ The Violet Thing ครับ พวก พวกกำแพงเอ่ย พวกอะไรเอ่ยที่ไม่สามารถถูกแทนที่ได้ด้วยภาพครับ แล้วเหมือนมันจะเป็นอะไรที่สามารถเติบโตไปได้ด้วยตัวเองด้วย พวกอากาศในนี้ก็ถูกไอสิ่งสีม่วงนี่ปรับแต่งด้วยหรือเปล่านะ ดูสิ่งพวกนี้ดิ มันกำลังหายใจอยู่ อ๋อที่มันเคลื่อนไหวอย่างนี้คือมันหายใจอยู่ครับ แสดงว่าเราขึ้นไปบนนี้ไม่ได้นะเนี่ย ตรงนี้ผมสามารถหาอะไรมาแทนที่ได้เพื่อที่จะเข้าไปดูข้างในครับ ไอ้เดี๋ยวนะ ฟิล์มหมด ถ่ายไม่ได้แบบนี้ผมถ่ายรูปไม่ได้ โอเคครับ โอ้โหเริ่มเขาน่าจะให้เอาไอ้นี่มาเพื่อเหยียบเพื่อปีนขึ้นไปแน่ๆเลย โอเค แล้วก็เอาภาพนี้มาใช้เปิดตรงนี้หรือเปล่า เสร็จแล้วก็หยิบฟิล์มครับ แล้วยังไงต่อ คือผมเองยังไม่รู้เลยว่าผมจะไปไหนอ่ะ อ๋อนี่ไง
Hmm, I wonder how we're going to reach that teleporter.
ใช่ ฉันเองก็สงสัยเหมือนกันว่าเราจะไปยังไง อ๋อ รู้แล้ว เราก็ไม่ต้องไปไง ในเมื่อของพวกนี้มันถ่ายไม่ติดอยู่แล้วผู้ชม เราก็ไม่ต้องไป เราก็ให้มันมาหาเราเองนี่แหละ
Ah, there it is.
<laughs> แมวโคตรชง เคสบอกว่าช่างฉลาดล้ำเหลือเกิน <laughs> ชงมาก
From.
เฮ้ย ไม่ได้ยินซะนาน
You made it!
เธอทำได้
<laughs> I'm so happy.
ดีใจจังเลย
Nice work.
ทำได้ดีมากเลยนะ ใกล้จะมาถึงจุดจบ
At least, as far as
แล้วอย่างน้อยก็ เป็นจุดจบที่
the weather disruptor must be around here.
เรามองเห็นกันนะมันอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ งานของมิเลนเป็นไงบ้าง
I've stashed it away.
ดีใช่ไหมล่ะ
Find it of that.
หาให้เจอนะ แล้วเดี๋ยวจะรู้เองว่าทางออกอยู่ที่ไหน อ่าอุปกรณ์เกาะ
His life's work.
อุปกรณ์รบกวนสภาพอากาศเหรอ
I see.
นั่นมันเป็นผล งานของมิเลนจริงเหรอผมว่าผมว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยนะแล้วผมก็มั่นใจด้วยว่างานของเธอจะต้องมีประโยชน์
Mirren and the others developed a line of ways. Sure. Yes, I'm sure.
ใช่ ผมมั่นใจผมเพิ่งรู้ตัวก็
I'm sure you noticed. One was always Mirren's idea.
จริงแต่ว่าการใช้ ฟิล์มพวกนี้มันเป็นไอเดียของมิเลนนะ
One of her many passions.
เป็นผลงานที่เกิดมาจาก passion ต่างๆของเธอ จงชื่นชมกับวิวตรงนี้ เธอได้สร้างมันขึ้นมา เธอสามารถเป็นเลิศได้นะ ผมต้องเก็บรูปไว้เลยเพราะว่าพอเราถ่ายภาพไม่ได้แล้วเนี่ย รูปพวกนี้จะสำคัญมาก อ๋อโอเค น่าจะเอาไว้ใช้แบบนี้ นั่นไง แต่ว่าไม่ใช่ตรงนี้ครับ น่าจะเป็นแถวๆนี้หรือเปล่า แต่ผมว่า อ๋อตรงตรงนู้นมันมีฟิล์มอยู่ ปึ๊บ
Ah, a perfect fit.
เข้ากันได้อย่างพอดี
Ah, elegant.
ช่างเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ elegant ซะเหลือเกิน ถึงแม้ว่าท้องฟ้าจะไม่ได้ limit เราก็ตาม เราจะไปได้สูงแค่ไหนกันนะ โอเคครับ ไปต่อ อ๋อ จบด่านพอดี ประมาณนี้ก่อนแล้วกันสำหรับ อี พี นี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบเลยนะครับผม ยังไงฝากติดตาม อี พีต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับ
You remind me a lot of Mirren.
อี พีนี้
You know, always taking new information, mastering it quickly.
Have a nice race Have a great day นะครับทุกคน สวัสดีครับ